คำศัพท์ HSK ระบบใหม่ ระดับ สาม
瘦
ผอม ผอมลง
叔叔
อา คำเรียกผู้ชายที่อายุน้อยกว่าหรือเท่ากับพ่อ
舒服
สบาย
树
ต้นไม้
数学
คณิตศาสตร์
刷牙
แปรงฟัน
双
คู่
水平
ระดับ
司机
คนขับรถ
太阳
พระอาทิตย์
特别
เป็นพิเศษ
疼
เจ็บ
提高
ยกระดับ เพิ่มขึ้น การยกระดับ
体育
กีฬา
甜
หวาน
条
ลักษณนามของสิ่งของที่เป็นเส้นยาวๆ
同事
เพื่อนร่วมงาน
同意。
เห็นด้วย